โอเคนะครับ ก็มาเข้าสู่วิดีโอในส่วนของการ forecast ตัว cash flow statement นะครับ หลังจากที่เราเสร็จตัว income statement แล้วก็ตัว balance sheet ไปแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับใน 2 งบก่อนหน้านะครับ มาทำ cash flow statement ได้นะครับ ซึ่ง ก็จะเห็นว่าใน cash flow statement นะครับ ถ้าเราทวนกันเร็วๆก่อนนะครับ มันก็จะมี รูปแบบนะครับ ก็คือแบ่งเป็น cash flow from operating นะครับ cash flow from investing แล้วก็ cash flow from financing นะครับ ซึ่งเรามีสอน in detail ไปแล้วในวิดีโอซีรีส์เรื่องของบัญชีพื้นฐานนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ย้อนไปดูในวิดีโอ ซีรีส์บัญชีพื้นฐานก่อนได้นะครับ แต่ว่าพอมาในวิดีโอตอนนี้นะฮะอันนี้เราจะ forecast ยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราเริ่มที่ net income ใช่ไหมครับ ซึ่ง net income เราจะได้จากใน income statement มาก่อนแหละ เพราะว่าเรามี forecast item ต่างๆ ใน income statement ไปแล้วนะพอเราได้ net income มานะครับ เรา add back นะครับ คือในตัว cash flow from operating เนี่ย เราต้อง add back depreciation เข้าไปใช่ไหมครับ เราก็มี forecast depreciation ไว้หมดแล้วใน income statement นะ add back เข้าไป เสร็จแล้วเรามาดูครับว่าการเปลี่ยนแปลงของตัว operating asset และ liability ก็พูดง่ายๆดูการเปลี่ยนแปลงของ working cap นะฮะว่าแต่ละ item เปลี่ยนแปลงยังไง และ item เหล่านี้เรา forecast ไว้แล้วนะครับใน balance sheet นะครับ เราก็หาการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ พอเราคิด net ออกมาก็จะได้เป็น cash flow from operating ในขณะที่ cash flow from investing นะครับ เรามีการ forecast ตัว property และก็ equipment ไว้ใน balance sheet ใช่ไหมครับ ที่เป็น end of period เรา forecast ไปแล้ว ถ้าเราเทียบกับ beginning period นะฮะ เราก็จะรู้ว่ามันมีการ investing เพิ่มขึ้นไหมนะครับ เราก็จะได้ cash flow from investing เข้ามาครับและสุดท้ายนะฮะตัวกิจกรรม financing นะครับ ก็ดูว่า เรามีการ issue share เพิ่มขึ้นไหมนะครับ เรามีการ จ่าย dividend นะฮะเรามีการจ่ายเงินปันผลเท่าไหร่นะครับ นะครับซึ่ง dividend ที่เวลาเรา forecast นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ dividend policy นะครับแล้วก็ไปคูณกับ net income ได้เลยนะครับในวิดีโอตอนก่อนมีพูดไว้แล้วนะครับแล้วก็ดูว่าเรามีการเพิ่มตัว debt ไหมนะครับเราก็จะหาได้เป็น cash flow from financing มา หลังจากนั้นเราจับ 3 อันรวมกัน อันนี้มันก็จะเป็นส่วนที่บอกว่า cash flow เนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงนะครับเมื่อเราจับ 3 อันรวมกันนะครับส่วน cash end of period นะครับอย่างสมมุติเราก็ต้องมีข้อมูลนะเรา เรียกได้ว่าอย่างอันนี้ถ้าเป็น year ศูนย์เราต้องมีข้อมูลของปีก่อน cash end of period ของปีก่อนก็จะมาเป็น beginning ของตรงนี้นะครับbeginning ปุ๊บเราก็หาว่า ในปีนี้มันเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่ แล้วก็ออกมาเป็น end of year end of year นะครับก็ขึ้นมาเป็น beginning ของ year ถัดไป นะครับแล้วก็ตัว increase decrease มันก็คือ 3 อันนะฮะ3อันบวกกันมานะครับเราก็จะได้ end of year ที่เป็น cash flow นะฮะของแต่ละปีนะครับซึ่ง พอเราได้ตรงนี้นะครับ cash ตรงนี้แหละเราจะเอาไปใส่ใน balance sheet ด้วยนะครับ เมื่อกี้ตอนวิดีโอ balance sheet ที่เราดูกันอ่ะเราจะมี forecast พวก item working cap นะครับเรื่องของ capital asset นะครับเรื่องของ capital structure เรื่องของ retained earnings นะฮะแต่เราไม่ได้พูดถึง cash ใช่ไหมครับซึ่ง cash เนี่ยเราจะต้องดูนะครับดูในงบกระแสเงินสดนะครับแล้วเราก็เอาเข้าไปใส่ในงบกำไร ในไม่ใช่งบกำไรขาดทุนพูดผิดนะฮะในงบดุลนะครับในส่วนของ cash ส่วนของ current asset นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการเอาข้อมูลนะครับในงบกำไรขาดทุนและก็งบ ดุลนะฮะงบกำไรขาดทุนและก็งบดุลที่เรา forecast ไปก่อนหน้าเอามาใส่ใน cash flow statement นะครับผมสำหรับวิดีโอตอนนี้ก็ฝากไปเท่านี้นะครับแล้วพบกันตอนต่อไปในซีรีส์ถัดๆไปครับสวัสดีครับ